สวัสดีครับผมอยู่กับผมไม้กับรายการไม้ CH ร้อยเกม Garena RoV เซิร์ฟ beta ไต้หวันนะครับโดยที่มีฮีโร่ใหม่เข้ามากันเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยนะก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม บุรุษเหล็ก Superman นั่นเอง Man of Steel นะครับผม ก็สำหรับ Superman เวอร์ชันตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ครับผมที่ไม่ใส่กางเกงในข้างนอกแล้วนั่นเองไม่ใส่กางเกงในสีแดงแล้วนะ <laughs> ก็เวอร์ชันใหม่นะครับผมโอเคสกิลติดตัวของเขานะครับ ก็เมื่อทำการเคลื่อนที่นะครับผมก็จะมีชาร์จบนหัวขึ้นมานะเมื่อชาร์จเต็มก็ทำการโจมตีจะโจมตีแบบพุ่งเข้าใส่แล้วก็ทำการ stun ด้วยนะครับผมพร้อมกับทำให้สกิลต่างๆของเราเปลี่ยนด้วยนะ แล้วก็เพิ่มความในการเคลื่อนที่ของเราด้วยนะครับก็จากที่เดินจะบินนั่นเองเมื่อสกิลติดตัวเราทำงานนะสำหรับสกิลติดตัวนี้ถือได้ว่าเป็นสกิลที่ขาดไม่ได้ของ Superman ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าทั้ง3สกิลข้างบนนี้จะเปลี่ยนเลยนะถ้าเกิดสกิลติดตัวทำงานอย่างที่บอกนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวไปรอรับชมกันนะครับส่วนสกิลที่1ของ Superman นะครับผม กดใช้นะเพื่อ เป่าน้ำแข็งไปยังตำแหน่งนะครับผม รอบๆตัวนั่นเองแล้วก็เมื่อสกิลตัวทำงานก็จะเป็นการกดใช้เพื่อพุ่งใส่นะครับแล้วก็ยิงเลเซอร์ออกจากตานั่นเองนะ ก็คือเป็นตัวที่เรียกได้ว่ามี6สกิลนั่นเองนะสำหรับ Superman สกิลที่2นะครับเมื่อกดใช้จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสกิลติดตัวทำงานด้วยนะก็จะเป็นการพุ่งไปแล้วก็กระโดดต่อยดินให้แตกนะครับผมทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังแล้วก็ติด stun ด้วยเป็นสกิลหมู่นะครับผม ก็นะตอนนี้ก็4สกิลเข้าไปแล้วนะครับผมสำหรับ Superman ตัวนี้นะอีก2สกิลสุดท้ายครับก็เป็นสกิล ultimate นั่นเองกดใช้นะครับผมเพื่อ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ทำให้สกิลติดตัวของเราไอ้หลอดสกิลติดตัวของเราเด้งเร็วมากนะพร้อมกับถ้าเกิดสกิลติดตัวทำงานก็จะเป็นการพุ่งเข้าชนใส่เป้าหมายนะครับผมก็เป็นการ ใช้ที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะส่วนไอเทมนี่ก็จะออกมาตามที่ทางเกมเขาจัดมาให้ก่อนนะครับเอาไว้รอเข้าไทยก่อนเดี๋ยวค่อยจัดไอเทมใหม่กันเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวที่มี6สกิลอย่าง Superman ตัวนี้นี่จะโหดสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผม แน่นอนครับ Superman ต้องเกรียนดิ นะโอเคครับผมก็จับคิวมาเรียบร้อยครับเดี๋ยวรีบกดด้วยความเร็วแสงตัวใหม่มาใครๆก็อยากเล่นใช่ไหมล่ะ กด ฟึบเรียบร้อยครับผมเข้าคลังมาสำหรับความยากในการเล่นค่อนข้างสูงเลยนะสำหรับ Superman ตัวนี้นะครับเนื่องจากสกิลต่างๆของมันนี่ต้องพึ่งให้สกิลติดตัวทำงานด้วยนั่นเองนะครับ ก็เลยอาจจะเล่นยากหน่อยเนาะสำหรับบางคน แต่ว่าเป็นตัวที่ skill ค่อนข้างแรงเลยครับผม skill ค่อนข้างแรงแล้วก็ตัวแต่ว่าตัวไม่ค่อยถึกสักเท่าไหร่นะแต่ว่า skill นี่แรงมากครับ ตอนนี้อยู่ในตำแหน่ง fighter นะครับ Superman นะ ก็คุยอะไรกันไม่เข้าใจ อย่างเท่อะด้วย DC ตอนนี้ก็มาครบแล้วนะครับผม Superman โจ๊กเกอร์แล้วก็แบทแมนนะครับ อาจจะมีตัวอื่นอีกไหมอย่าง DC นี่มีหลายตัวอยู่นะ The Flash ก็ DC ใช่ไหม Harley Quinn หรือว่าพวกตัวโกงต่างๆนะครับผมในเรื่อง DC ก็เยอะเลยนะ ตัวโกงที่เท่ๆไม่รู้ว่าจะมาทั้ง DC หรือเปล่านะครับ ฝั่งของเขาก็จะมีเป็น Assassin 1 Fighter 3 แล้วก็ Carry 1 นะครับ ฝั่งของผมจะเป็น Carry 1 Carry 2 นะครับผม Carry 2 ขออภัยครับ Carry 2 Fighter 2 และ Assassin 1 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยสำหรับผู้ชมที่รับชมกันอยู่และฝากกด Subscribe ด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะครับผมแล้วสามารถแชร์ไปให้เพื่อนๆรับชมกันได้นะ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าเฮ้ย Superman ก็มีว่ะอะไรอย่างนี้แล้วก็จะได้มาเล่น ROV กันเยอะๆนะครับเพราะอนาคตตัว Superman ตัวนี้ก็เข้าเซิร์ฟไทยกันอย่างแน่นอนนะครับ อดใจรอกันยาวๆครับผมรอกันยาวๆ2เดือน3เดือนรอไปครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวมันมาแน่นอนครับผม ราคาก็น่าจะพอๆกับแบทแมนแหละ 28888888 28,888 ทองนะครับผม คูปองก็590ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะไม่เปิดขายเป็นทองด้วยมั้ง เพราะว่าแบทแมนนี่ก็ตอนแรกเหมือนมันจะไม่เปิดขายเป็นทองนะแต่แบบสายฟรีไปเรียกร้องกันมากก็เลยเปิดขายเป็นทองหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าเกิดว่าแบทแมนเปิดขายแล้ว Superman ไม่เปิดขายเดี๋ยวก็ต้องมีคนไปโวยวายแกขนาดแบทแมนยังขายเลยใช่ไหมมาจาก DC อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะขายด้วยมั้ง เก็บวิ่งให้เก็บสังเกตช้าบนหัวนะครับ หลอดเหลืองเต็ม skill จิ้มนี่ยิงเลเซอร์พุ่งชนนะครับผมทำให้ถอยหลังแล้วยิงเลเซอร์ใส่หน้า ตีเดตีเปล่าเอาเดก็เอาเด skill หนึ่งผมมานี่คิวได้โอ้ย ปัดน้ำแข็งผิดทางว่ะอย่างเซ็ง เมื่อกี้ถ้าผมปัดถูกทางนะได้คิวแล้วอ่ะขอแก้มือหน่อย วิ่งเก็บชาร์จก่อนวิ่งเก็บชาร์จก่อน พร้อมพร้อมมา เดี๋ยวรอเลือดตรงนี้เกิด1นาทีแรกนะครับโอเค ไปไหนแล้วจ๊ะ หมาแพนดี้หมาแพนดี้อยู่ไหนยิงไม่โดนไม่โดนเดี๋ยววิ่งเก็บชาร์จใหม่ก่อน <laughs> วิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะพยายามวิ่งเก็บชาร์จนะ ยิงเรียบร้อยน่าจะไม่รอด เรียบร้อยครับผม ถ้าเกิดชาร์จเราเต็มแล้วเราไม่ skill นะครับผมเรากดโจมตีธรรมดานะมันก็จะเป็นการพุ่งไปโจมตีนะทำให้ศัตรูถอยหลังด้วยเช่นกันนะครับ เวลาจะ warp กลับบ้านนะมันก็จะเหมือนพุ่งขึ้นฟ้าป่ะบินแล้วอ๋อ <laughs> จะทำท่าบินขึ้นฟ้านะครับผมเวลาวาร์ป ส่วนแบทแมนนี่จะยิง เขาเรียกว่าอะไร ไอ้สปริงใช่ไหมไอ้ที่มันจับนะครับผมสายสปริงนั่นเองยิงขึ้นฟ้าแล้วก็บิน นี่พุ่งใส่ จะเอาเวลาอุ้ย ไอ้ธนูนักธนูหญิงนี่ยิงไกลมากอะ วิ่งเก็บชาร์จรอไปก่อนครับเอาดิพุ่งนี่ไม่โดนไม่โดนใจเย็นใจเย็น เอาสักหน่อยครับขอเลนกลางหน่อย อย่าหยุดวิ่งนะครับถ้าหยุดวิ่งปุ๊บ skill ติดตัวของเราหลุดปั๊บเลยนะครับผม stack ชาร์จบนหัวเรานี่หายทันทีนะอู้มีแพนด้ามา เพราะฉะนั้น วิ่งต่อไปทาเคชิ skill 2นะครับก็เป็นการกระโดด พุ่งนะครับผมแล้วก็ทุบพื้นนั่นเอง ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังแล้วก็ stun ด้วยนะครับ ค่อนข้างดีเลยสำหรับตัว Superman ตัวนี้ แต่ราคานี่ถ้าเกิดมาแรงแน่นอนครับราคา ยิงจิ้มกด skill 3ตีปกติก็ได้ครับเรียบร้อยตีปกติก็พุ่งไปต่อยเหมือนกันนะ นี่ โอ้ skill 3ผมหมดอะ เก็บช้าช้าเลยทีนี้ ยิงเลเซอร์ได้อยู่ยิงจิ้วเรียบร้อย ยังยิงได้อยู่นะยังยิงได้อีกทีนะสักหน่อยโอ้ยเจอเหยื่อเจอเหยื่ออย่างนี้ยิงเรียบร้อยครับผม skill 2พุ่งใส่หน้าไป ยิงสำหรับ skill 2นะครับเมื่อเรา กด ใช้แล้วนะครับผม skill ติดตัวพร้อมกับ skill ติดตัวนะมันก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เราด้วยเหมือนกด skill 2เฉยๆอ่ะมันก็วิ่งเร็วด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าจะเป็นการทุบพื้นสร้างความเสียหายพร้อมกับ stun ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่จะใช้ skill นี่รอให้ skill ติดตัวหรือว่าหลอดเหลืองบนหัวเต็มก่อนค่อยใช้จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ฮีโร่ตัวนี้นี่มีกันถึง6 skill ด้วยกันนะสำหรับสาย skill นะครับผมสายที่ชอบเล่น skill ต่างๆนี่ไม่ควรพลาดครับสำหรับ Superman มาหมีแพนด้ามาตัวตัวบ้าล่าหมีแพนด้าไม่โดนว่ะ กดใช้ก่อนครับ แล้วก็ตีปกติก็ได้เนี่ยตีปกติมันก็กระเด็นถอยหลัง เฮ้ยผิดทางผิดทาง อย่างเท่ skill แล้วไม่ต้องใช้ mana ด้วยนะตัวเนี้ยมันมา2ตัวผมสู้ไม่ได้แน่เลยไปดีกว่า ไปคิวเลนกลางดีกว่า Superman มันก็จะบวกผมอย่างเดียวเลยเนี่ย เจอ ขอหน่อย ขอมังกร นี่ วิ่งเร็ว วิ่งเร็วแล้ว ยังไง ขอต่อยทีได้ไหม ไม่ได้ละ หลัง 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 ยิงเลเซอร์ครึ่งหลอด ต่อดิ ต่อ ต่อ อย่าไปกลัว skill หนึ่งมาแล้ว ปาด เรียบร้อย โอ้ย ไม่ได้คิวอ่ะ โอ้ย พุ่ง ไม่ข้ามกำแพงด้วย เซ็งเป็ด เก็บชาร์จก่อน เก็บชาร์จก่อน นี่มันอยู่นี่ ไม่ได้แล้วครับ เลือดผมน้อยกว่า ถ้าตามไปนี่มีสิทธิ์ ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงนะ แล้วโจ๊กเกอร์ไปยืนอยู่ในตำแหน่งคองทำไมนะ เอ้ย ตำแหน่งมังกร อ๋อ เหมือนคล้ายๆกับเครื่องบินนะครับผม วิ่งก่อน วิ่งก่อน วิ่งเก็บเขาเรียกว่าระยะทางก่อน แล้วก็บินขึ้นนะครับ บินขึ้นจากพื้นนิดเดียวแหละ วิ่งสักไกลเลย ชาร์จ น่าเล่นมากนะ ตัวนี้ถ้าเข้าเซิร์ฟไทยนี่จัดแน่นอนครับผม เวลากดใช้ skill 3ก็จะมีเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของ Superman ขึ้นมาบนหัว เอ้ย ขึ้นมาไม่ใช่บนหัวสิ ขึ้นมาใต้เท้านะครับผม เป็นรูปตัว S นั่นเองนะ อย่างเท่ กดใช้ skill 2วิ่งเร็วครับ แล้วเจอหมาแพนดี้อย่างงี้ อุ้ย stack หลุด ชาร์จ ไม่โดนกะ วิ่งเก็บชาร์จก่อน วิ่งเก็บชาร์จก่อน อย่าเพิ่งบวก โอ้ย ชาร์จหลุด ไม่โดนจ้ะ ไม่โดนจ้ะ งานงอกแล้วจ้ะ ไปแล้วโลก ไปแล้ว ไปแล้ว จำแล้ว กลับบ้านก่อนครับ เซฟตัวนิดนึง อะไรคือคำว่าขอกำลังเสริมไม่รู้เหมือนกัน กดไปก่อน เผื่อมีกำลังเสริมมาช่วย โอ้ยเจอ Superman เหมือนกัน มา Superman ตัวตัวปะล่ะ โอ้โหหนีไปละ เลนกลางไหม เลนกลางไหมวัยรุ่น มา เดี๋ยวเปิดรอเลย เดี๋ยวเปิดรอเลยมา เปิดก่อนได้เปรียบ กด skill 3 นี่เรียบร้อย ชาร์จอย่างเยอะตอนนี้ขอกระแทกป้อมสักที อุ้ย กระแทกแตกเรียบร้อย ผมได้ป้อมด้วยนะ โอ้ย เฮ้ย เจอ นี่ stun อยู่ ไม่มีใครตามมาเลย ฮัลโหล แล้ว Superman ทีมเขามาไง เหมือนงานจะงอกยังได้อยู่ตวง skill หนึ่งแรงมากนะ ปาดไอ้นี่ไป ปาดน้ำแข็งไปอย่างแรงอะ เอามาล่ะ โอ้ยตีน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 เพียบเลย ยังพุ่งได้อยู่นะยังพุ่ง stun ได้อยู่นะจ๊ะโอ้ยเจอ จะตายแล้วเฮือ รอดอยู่อ่ะโอ้โห หัวใจผมเดาะ เกือบตายเมื่อกี้ ยังรอดนะจ๊ะอี โอเคไป ลุยต่อครับสกอร์ตอนนี้นี่19-3นะสกอร์นำห่างมากครับทีมผม ป้อมนี่ไม่ห่างเท่าไหร่นะยังสูสีอยู่เรียกได้ว่าสูสีนะครับป้อม ตัวธนูทีมของเราเกิดแล้วนะคิวรัวๆเลย ชาร์จ มีเรื่องวะมีเรื่องวะไปช่วยมาหน่อยเว้ย เอาไว้เพื่อนเอาไว้เอาไว้เพื่อน นี่ชาร์จใส่หน้าไปดิ เรียบร้อยต่อทำอะไรกัน ทำอะไรกัน Superman มาแล้วจิ้มกด skill 3อุ๊ยเตะผิดทาง เดี๋ยวจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน โอ้โหนักธนู ยิงอย่างโหดยิงอย่างโหดไม่พอผมไม่ได้ kill เนี่ยดิเอาหน่อยมาเอาหน่อยมา เอาหน่อยมามอทอสมา มอทอสมา ปาระเบิด เรียบร้อยอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าผมไม่ได้ kill ไม่เป็นไรครับ กลับไปสวนมาหน่อยเพื่อนโอ้เยอะตีทั้งนั้นตัวหลังก่อน ปาดเรียบร้อยครับยังไงยังไงต้องไปช่วยไหมวิ่งเก็บชาร์จแป๊บใจเย็น อุ้ยชาร์จไม่โดนแต่ว่าน่าจะไม่รอด มี skill ปาดอยู่ พุ่งกระแทกหน้าซะเลย กด skill 3นะครับผมไม่มี skill อะไรก็สามารถกดโจมตีปกติได้นะเมื่อหลอดเต็มนะครับผมหลอดเรื่องเต็มนั่นเองเป็นการวิ่งกระแทกนะครับชาร์จโดนไปครึ่งหลอดชาร์จใส่หน้าทิ้ง เรียบร้อย ต้องแตกแล้วโอ้โหถอยเถอะมั้งจังหวะเนี้ย ต้องถอยแล้วครับ โจ๊กเกอร์ไม่ไปเนียนป้อมอ่ะ โจ๊กเกอร์ไม่ยิงป้อมเล่นตัวยิงไกล เอาเดินเดินเดินอยู่แถวไอ้นี่ เหลือบหิน นี่คนหรือหอยแมงภู่เนี่ย แล้วก็ตายนะครับโจ๊กเกอร์เล่นแปลกๆนะ โอเคกำลังไป ไล่ไปก่อนไล่ไปก่อน พร้อมชาร์จพร้อมชาร์จช้าใส่หน้ากด skill 3แล้วตีธรรมดา พร้อมชาร์จชาร์จเรียบร้อย พร้อมชาร์จนะจ๊ะ นี่ไงชาร์จครึ่งหลอดวะล่ะ พร้อม ปาดโอ้โหนักธนูต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาเลยนะ อีกคือไม่เป็นไร ป้อมไป ถ้าทีมเขาตัวอะไร อ๋อ Superman มา ชาร์จ ชาร์จ เล่นสนุกดีนะ ชาร์จไปชาร์จมาเนี่ย วิ่งให้หลอดเต็มแล้วก็ชาร์จเนี่ย สนุกดีครับผม วิ่งก่อน วิ่งก่อน ป้อมไม่ตี ตีคนครับ ป้อมไม่ตี ตีคนครับผม ตีทำไมป้อม ตีคนมันกว่าเยอะ เรียบร้อย ยังไง โอ้ย โอ้ย โจ๊กเกอร์ ตีนักธนูยังโหด ยิง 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 โอ้โห ยังดุ แล้วใครกดโหวตยอมแพ้เนี่ย เกมขนาดนี้ยอมแพ้นี่ไม่รู้จะพูดไงละ สนุกนะ สนุกมากครับผม Superman เล่นสนุกมาก แต่อย่างที่บอกครับ กว่าจะเข้าไทยก็อีกนานเนาะ เดือน 2 เดือน 3 เดือนก็รอวนไปครับผม อีกนานเลยล่ะ เพราะว่ายังมีอีกหลายตัวนะครับ ที่จะเข้าก่อนตัวนี้เลยนะ แล้วไม่ต้องถามผมนะครับ ว่า ตัวต่อไปที่จะเข้าเซิร์ฟไทยตัวอะไร ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ รอแอดมินอลิชนะครับ หรือว่าเพจของ Garena Thailand นั่นเองมาประกาศเอาดีกว่านะครับ ว่าตัวต่อไปที่จะเข้าตัวอะไรนะ จะไปเดามั่วๆกันเลยครับผม ถึงเวลาเดี๋ยวเขาประกาศเองอะ ทำไม จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมล่ะ จะเอาใช่ไหมล่ะ นี่ล้วงตัว carry ก่อน อุ้ย เตะผิดทาง ถอยก่อน ถอยก่อน ไม่ใช่เตะดิ ต่อยผิดทางนะครับ ฉี่ได้อยู่เพื่อน ล้วงตัวหลังให้ได้อยู่ ล้วง นี่ อุ้ย ฉี่ผิดทาง นักธนู นักธนู ปาดเรียบร้อยครับผม ช็อตนี้ double tap ปาดทีเดียว ตายถึง2ศพ <laughs> เรียบร้อย double tap จริงด้วย อย่าเพิ่งตี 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 วิ่งล่อตีก่อน ปาด รับป้อมในเรียบร้อย ยิงเลเซอร์ผิดทางนะ <laughs> โดนป้อมในมันยิง แล้วเฮือ ไม่จบด้วยนะ มัวแต่เล่น <laughs> ไอ้นี่แม่ง 5-5 มาเลย แต่ว่าจบอยู่ครับผม คลิปตีจบอยู่ จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับการรีวิว Superman นะครับ เป็นฮีโร่ที่ skill stun ค่อนข้างเยอะเลยนะ skill 1ก็ stun ได้ 2ก็ stun ได้ 3ก็ stun ได้นะครับ ทำให้เล่นค่อนข้างสนุกมือมากสำหรับตัวนี้ เป็นตัวที่มี skill เยอะที่สุดในเกมด้วย เป็น6 skill นะครับ ไอตัว mage ที่มันขี่มังกร มันมีแค่เท่าไหร่ มันเปลี่ยน skill ไปแค่ 4 skill เองนะ เพราะว่า skill ที่ 1 มันก็ยังเหมือนเดิมนะ เวลากดใช้ skill 3 แล้วอะแสดงว่าตัว Superman ตัวนี้เป็นตัวที่ skill เยอะที่สุดในเกมนะตอนนี้เลยนะครับ 6 skill ด้วยกันนะ <laughs> skill จะเยอะไปไหนนะพ่อคุณ โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงสนทนา 15 คอมเมนต์กันเลยครับ สวัสดีครับผมก็อยู่ในช่วงสนทนา 15 คอมเมนต์นะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะนำคอมเมนต์มาจากคลิปที่สอน หรือว่าแนะนำวิธีการเล่นด่านฮุกนั่นเองนะครับ ว่าเล่นยังไงถึงจะได้มีโอกาสชนะมากที่สุดนะ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์ที่ 1 นะครับผม เซตตัวโกงครับ 1นัทยาครับ 2อเลสเตอร์ครับ2 3กิลเดอร์ครับ 4 เพน่าครับ 5 เตลเซียนครับ นี่แหละครับ 5 ตัวโกงไม่มีคำว่าแพ้ครับ เหรอ นัทยากับอเลสเตอร์นี่ 2 ตัวนี้โกงนะครับผมกิลเดอร์ก็ skill 3 โอเคอยู่นะ แต่ว่าเพน่ากับเตลเซียนนี่มันจะเล่นยากไปไหมก็เดี๋ยวเอาไว้จะลองดูแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับเซตนะครับผมคอมเมนต์ที่ 2 กันเลย พี่กระโดดไปรอบค่าฝั่งมันเลยเหรอ แต่เอาตัวฟาร์มมาเล่นในโหมดนี้ก็ได้นะ เพราะมันให้เงินมากด้วย โหมดนี้ไม่สามารถเลือกฮีโร่ได้นะ มันจะสุ่มฮีโร่ให้เราเองนะ คอมเมนต์ที่ 3 กันเลย ทาร่ากระโดดได้ ใช่ครับผม ไอตัวค้อนก็กระโดดไปมาได้นะ คอมเมนต์ที่ 4 ครับ อยากให้จัดทีมสายเวทออกของกายภาพและทีมกายภาพออกของเวทครับ ไม่ถามสุขภาพสักคำจัดได้แต่จะชนะไหมเนาะ <laughs> คอมเมนต์ที่ 5 ครับผม พี่ผมรอดูเซต assassin ทั้งทีมอยู่นะครับ ครับผมครับ เดี๋ยวจะทำอยู่นะ ใจเย็นๆครับผม คอมเมนต์ที่ 6 กันเลย assassin นี่มีแค่ 4 ตัวอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเอาตัวอื่นมาแทนได้อยู่เนาะ พี่พาผมลง rank หน่อย ผมไม่มีทีมเลยกาก <laughs> ยังไม่เปิดเล่นกับท่านผู้ชมนะครับ ปกติผมก็ลงกับทีมผมอยู่แล้วนะครับผมยังไม่เล่นกับคนอื่นนะครับ และอีกอย่างผม rank con เนาะ <laughs> คอมเมนต์ที่ 7 ครับ กว่าจะเล่น 5 เล่นเยอะโหมดเนี่ยชอบ จัดครับผมก็แนะนำวิธีการเล่นกันไปเนาะ จะได้เพิ่มโอกาสในการชนะมากขึ้นในด่านฮุกด่านนี้นะครับ คอมเมนต์ที่ 8 กันเลย 80,000 sub เปิดหน้าพี่ไม้ โอ้ย จะเปิดหน้าทำอะไรอีกเนาะ จะเห็นหน้ากันไปทำไม จะขอหวยหรือไง คอมเมนต์ที่ 9 ครับ นึกว่าเล่นเป็นแค่ด่านเดียว อ๋อ ผมเล่นทุกด่านนะครับผม ด่านเลนเดียวก็เล่นนะครับ ด่านสุ่มตัวเลนเดียวก็เล่น หรือว่าด่าน เล่นหมดแหละ เอาง่ายๆผมเล่นหมดแหละ แต่ว่าปกติก็คือทำคลิปเงี้ย มันก็ต้องลงด่าน rank เนาะ จะได้แบบเมื่อก่อนตอนที่ผม rank น้อยๆนะครับ เวลาทำคลิปลงอ่ะ จะมีพวกมาคอมเมนต์ด้วย บอกว่าถ้า rank สูงอ่ะ น่าจะสนุกกว่านี้ อะไรแบบประมาณว่า เฮ้ย rank มึงน้อย มึงก็เจอไก่นะ มึงก็ตีไก่ อย่าตีไก่โชว์เลยอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยต้องลง rank นะ แล้วก็ rank con นะครับ ผมต้อง rank con ด้วย แล้วก็ต้องลง rank ด้วยนะครับ ถึงแบบ คำพวกนี้หายไปนะครับผมว่า เล่น อะไรตบไก่โชว์คำพวกนี้มันหายไปนะครับผมต้องเล่น rank con แล้วก็ลง rank เวลาทำคลิปเนาะคอมเมนต์ที่10กันเลย อยากดูทั้งทีมไม่ออกไอเทมครับโอ้ยถามด้วยว่าจะชนะได้ไหมเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองเล่นกันดูนะครับจะลองเล่นกันดูแต่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าชนะก็เดี๋ยวเจอกับคลิปไม่ออกไอเทมกันอย่างแน่นอนครับ <laughs> จะชนะได้ไงวะคิดไม่ออกเลยคอมเมนต์ที่11ครับผม ตัวที่กระโดดข้ามได้มีเทล่าด้วยค่ะขอบคุณมากครับผมสำหรับความรู้ใหม่นะ คอมเมนต์ที่12เลย เฟนิกอ่านว่าเฟนิกนะครับอ่านชื่อมันนึกว่าเทนนิสอ๋ออันนี้เป็นการตอบคอมเมนต์นะครับขออนุญาตข้ามเนาะแต่ว่าความรู้เหมือนกันครับผมเฟนิกนะ ข้ามครับ เทล่าก็กระโดดข้ามได้ครับพี่ครับครับขอบคุณมากครับเมื่อทั้งทีมมีแต่ตัวสวยๆบัตใส่ skin ใหม่เตียวเซียนคิสซี่มีน่าไวโอเลต skin ใหม่แล้วบัตถามด้วยว่าลุ้นกันได้หรือเปล่านะลุ้นยากชีพหาไอ้ลูกแก้วลอตเตอรี่อ่ะ คอมเมนต์ที่13กันเลย เอาตัวที่มีแต่ปีกก็อยากจะลองเล่นอยู่เหมือนกันนะน่าจะครบ5ตัวอยู่เหมือนกันนะครับผมตัวที่มีแต่ปีกคอมเมนต์สุดท้ายคอมเมนต์ที่15ของวันนี้กันเลยนะครับผม นาคอสผมลองละออกรองเท้าหมดเลย5เป็นตัวล่อให้เพื่อน เล่นปกติก็ได้นะโหดอยู่เหมือนกันนะผมสำหรับนาคอสด่านนี้นะพุ่งไปพุ่งมาได้เหมือนกันนะครับ โอเคก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเจอกับผมไม้ได้ใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ